แล้วตอนพี่กูด่ามึงอะมึงด่าพี่กูว่าอะไร
ไม่ได้ด่าครับผม
ที่นี่แกล้งลืมไอ้ที่นี่แกล้งเออแกล้งสมองคอ
ไอเอ๋ย
ที่นี่แกล้งความจำสั้นไอ้สัตว์ใช่ไหมเนี่ยมึงเนี่ย
กูอยู่ตรงนี้เลยแล้วกันแหละ
เอา เอาไงเฮ้ย
อะไรนะครับ
มึงไม่ติดอะแต่พี่กูติดที่มึงด่าพี่กูอะแค่นั้นจบ เอาไงไอ้ twenty แตก
ด่าอะไรครับ
เอาเมื่อกี้มึงยังพูดเองอยู่เลยก็พี่กูด่ามึงก่อนมึงก็เลยด่ากลับเป็นเรื่องธรรมดามึงยังพูดเองอยู่เลยเมื่อกี้ มึงจำไม่ได้หรอ
จำไม่ได้ครับผม
เลอะเลือนหรอมึงอะ
ครับผม
เต็มปะเนี่ย
ใจเย็นนะฮะพ่อคุยกันใจเย็นนะ
กูถามจริงมึงแกล้งสมองฝ่อหรอเฮีย
ครับผม
มาเออมาอ้าครับผมเฮียครับอะไรมึงเนี่ย
ครับผม
โจเซฟองค์ลง
อ่ะกูถามกูกูไปเริ่มด่ามึงก่อนตอนไหนอะ มีแต่มึงอะไอสัตว์เสนอเสแสร้งไอ้เหี้ยทำตัวเป็นสุภาพบุรุษเหรอมึงอะไอ้เหี้ยเขาไม่ได้คุยกับมึงสักคำกูยังไม่ได้คุยเพื่อนกูยังไม่ได้คุยให้บทมึงเลยสักคำไอ้เหี้ยเสนอเสแสร้งมาไอ้สัตว์
อันนี้คือเด้งแทนเหรอเด้งแทนเหรอ
อันนี้แรปไว้
มึงใส่เกาะแล้วมึงทรงพลังเหรอไอ้เหี้ยมึงเป็นไรเนี่ย
อ๋อคือตอนด่าโดนด่านี่คือโจเซฟไม่ใส่เกราะใช่ไหม
แม่งใส่เกาะด่ากูด้วยไอ้เหี้ยมึงบ้าป่ะเนี่ย
ไม่น่าเลย
ทำไม
มึงกล้าโอ้เป็นประชาชนเหรอ
ไอ้เหี้ยใส่เกาะค่าพลังมึงขึ้นเหรอ
ต้องต้องวัดค่าพลังหน่อยว่ะกูว่าอย่างเงี้ย
จริงครับวันเลย
เอ้าเอ้าเอ้า
พี่เมย์
สกอตเอาได้ไหม
ตอนนั้นก็ไม่ตอนนั้นก็
นะเมื่อกี้เสียงสกอตนะ
คิวผมยังไม่ว่างพี่คิวผม
อ๋อคิวไม่ว่าง
คิวผมยังไม่ว่างพี่
อ้าวตอนนั้นอะไรมึงจะอ้ำอึ้งอะไรมึงก็พูดมา
อ่ะมึง
ผมไม่รู้
ผมไม่รู้
ผมไม่รู้ไงก็พี่ผมถอดเกราะคุณจะรู้ได้ไง
เออ พวกใส่ก่อนแล้วค่าพลังขึ้นว่ะ เอาไงเนี่ยพี่เมย์
มึงมึงไม่มึงรู้อะไรบ้างในชีวิตมึงเนี่ยฮะตั้งแต่กูคุยมามึงไม่รู้ครับผมครับผมครับเหี้ย
รู้รู้พี่โจรู้มันรู้มันเป็นหัวแก๊งมันบอกอยู่มันรู้
เออ
ไม่เพื่อนแต่แต่เขาไอ้นี่ไงตอนอยู่คนน้อยๆไงเขาแบบขี้ขี้อายหรือเปล่าเพื่อนเมื่อกี้อยู่กันสองคน
อุ้ย
เจ้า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 ไม่หยุดเลยเพื่อน
เพื่อนมา
เอ้าพี่โจมีพยานด้วยเอ้า
พยาน
ยังไง
อ้าวมีพยานด้วย
พยาน
ไหนพยานเองคนไหนวะขอดูหน้าหน่อยเด้ นี่เหรอใส่หมวกสีฟ้าใช่ไหมครับพี่
นะครับใช่
โอ้นี่ไงโอ้โหมีพยานด้วยพี่โจเป็นเรื่อง
อ๋อไอ้เหี้ยนี่หลับอ่ะเนี่ยมึงยืนแล้วมึงหลับได้เหรอมึงเก่งเนาะ
พี่
เฮ้ยกูพูดมาตั้งนานมึงฟังทะลุหูซ้ายเหรอเป็นไรเนี่ยเฮ้ย
อะไรอันนี้อยาก
สมองอยู่กับตัวมึงวะเนี่ยฮะ
อยากได้อะไรครับเนี่ย
ได้ส้นตีนเอาเปล่า
ไม่เอาครับไม่เอา
ไม่เอา
ไอ้เหี้ยมึงจะด่ากูทำไมเนี่ย
มึงไม่เอาแต่พี่กูเอาแน่
ใจเย็นนะ
เอาครับ
อ้าวแล้วมึงจะด่ากูทำไมกูถามเนี่ย กูถามอย่างเดียวเนี่ยมึงใส่เกราะแล้วมึงทรงพลังปกป้องผู้หญิงเป็นสุภาพบุรุษขี่ม้าขาวเหรอหรืออะไร
ก็บอกว่าเขาทำไม่เป็น
ไอสัตว์กูมาถึงที่มึงด่ากูไอ้เหี้ยกูรู้แล้วมึงทำไม่เป็นน่ะสมองมึงฝ่อเหรอไอ้เหี้ยมึงเป็นไร ไอสัตว์มันมีมากกว่านั้นเว้ยไอ้เหี้ยตอนคนน้อยอ่ะตอนตอนที่กูไม่ได้ใส่เกราะตอนคนน้อยมึงใส่เกราะเดินเข้ามามาเบ่งมาแอคมามาแซะมามึงจะทำทำเหี้ยอะไรกูไม่เข้าใจแล้วตอนนี้มึงมาติ่มมึงจะทำทำไมเนี่ย
แม่งเอาพี่กูด้วยไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งเอาถูกตัวด้วยพี่เมย์ว่าไง
วันนี้มันยิ่งเป็นเมนอยู่
เออแม่งเอาแม่งเอาถูกตัวด้วย
วันนี้ก็ลมไม่ดี
เออพี่กลัวตกไม่ดีด้วยวันนี้ซวยจัดไอ้เหี้ยแล้วทีมถูกคนด้วย น่าจะถึงคราวซวยมึงแล้วแหละ
โหลเอ้ย เฮียคุยนานไปมึงก็ครับผมครับผมอะไรอะไรไม่รู้ไม่รู้
ฮัลโหลไม่
ไอสัตว์ ห้า เอ็ม มาเร็ว
เอ็ม เค
เขาไม่ ห้า เอ็ม
มีมีไม่ถึงครับไม่มีตังค์
โอ้ย
ไม่มีตังค์ก็ตีนไป
โอ้ยเป็นหัวแก๊งไม่มีตังค์ได้ไงอ่ะ
ชิบหายแล้วหัวแตกหัวแก๊งไม่มีตังค์ พี่โจ
ไม่ได้ไม่ได้ถือตังค์ครับ
เออก็ไม่มีตังค์ก็เอาตีน
ก็วันอื่นก็จ่ายได้หรือเปล่า
ไปบอกสภาไปก่อนดีกว่าหวานเจี๊ยบ
วันอื่นก็จ่ายได้
ตามนั้นอ่ะไม่มีตังค์ก็ตีนไปอ่ะเฮียพูดมากไอสัตว์เดินเข้ามาด่ากูก่อนบ้าไปเนี่ยไอ้เฮีย
ชิบหายแล้วไง
โอ้ย
แม่งจี้ถูกตัวด้วยพี่เมย์
คุยกับไอ้เฮียนี่ยิ่งคุยยิ่งบ้าบ้าบ้าไปเนี่ย
ชิบหายแล้วชิบหายจริง
ที่ไม่ได้แก้ เอ็ม เค ยัง
ถูกตัว ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้อารมณ์ไม่ดีด้วยวันนี้ไปสภาดิ ไอ้
เอลชีลง ไปเองดิ
รถกูอยู่ไหนวะฮัลโหลครับรบ รบกวนหน่อยครับพี่รถผมมีพาครับพี่
นาย
ฮัลโหลรถผมมีพาครับ
พลอยดีกว่านะ
เฮ้ย
เบิกอาแปดดิ
กูมีพามึงเหยียบรถกูไหมเนี่ยเฮ้ย
เบิกอาแปดดิ
เออ
อาแปดนั่งสิไปอาแปดดีกว่าเฮียคันนี้โง่อะ
กูบอกให้หรอก
ไปคุยสภาเหรอ
เออ
มันกวนตีนนี่วะเฮียแต่เป็นที่จีนอ่ะ เขาไม่คุยสภากันเลย